นี่คือเหตุผล ทุกเตา เตาใดไร้เซรามิกเตานั้นย่อมไม่มีความสุขนะครับสวัสดีครับวันนี้มาค่ำๆนะพี่อยากจะมารีวิวตัวใหม่ล่าสุดเจ้าหมูเด้งให้ดูนะครับ แต่วันนี้จะมาเผาในเวอร์ชั่นที่ ไม่ได้หุ้มเซรามิกไฟเบอร์หลายคนถามพี่จ่านะครับว่าไม่หุ้มจะสุกไหมทำไมต้องหุ้มด้วยนะเดี๋ยวนี้ใส่เตาเข้าไปก่อนนะใส่ฟืนเข้าไปในเตาก่อนนะครับแห้งๆเป็นไม้พาเลทซึ่งหาได้แค่นี้นะครับ แต่ถ้าเป็นไม้สดพี่จ่าก็ไม่แนะนำนะครับผม อ่ะยาวๆหนาๆเหนียวๆแบบนี้นะครับ อาจจะสุกก็ได้แต่ว่าสุกอาจจะไม่ทั่วนะเพราะว่ามันจะใช้เวลานานถ้าไม่หุ้มเซรามิกเพราะเซรามิกพี่จ่า ยังไม่พร้อมนะครับก็เลยถือโอกาสแบบนี้เลยนะครับ แบบห้องเชื้อเพลิงแบบจรวดนะครับ มีระบบ mix น้ำมันด้วยนะนี่ จุดน้ำมันนะครับจะจุดแบบธรรมดาไปก่อนนะครับนี้ นี่พี่จ่าลอง test กับตัวนี้แล้ว ตัวนี้ไม่ work นะครับตัวนี้ต้องทำติด body มาเลยถึงจะ work ถึงจะดูดดีนะครับเดี๋ยวมาดูช่วงต่อไปเดี๋ยวใส่ฟืนก่อนนะครับค่ำตัวนี้ประมาณจะ6 โมงกว่าแล้วนะครับ รีบบรรจุฟืนก่อนนะครับ มีแค่นี้ครับไม้หาได้แค่นี้ ขออนุญาตเปิดแฟลชนิดนึงนะครับได้แค่นี้นะครับ ไม้เต็มเตาได้แค่นี้นะครับเนื่องจากเราไม่มีไม้นะครับ test กับไม้แห้งนะครับดูที่ว่าถ้าไม้แห้งไม่สุกก็แสดงว่าไม้สดจะไปคาดหวังกับมันนะถ้าเราไม่หุ้มเซรามิกไฟเบอร์นะครับต้องหุ้มนะครับต้องหุ้มตัวนี้เป็นตัวท่อนเดียวนะครับเพื่อพัฒนาต่อยอดห้องเผาไหม้ไปสู่ตัวเดียคอน V2 นะครับตัวนี้แยกออกมาให้ต่างหากเดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ ไปเราปิดฝาเลยดีกว่าครับมีแค่นี้จริงๆเราจะจุดเชื้อเพลิงนะครับโดยการเอาไม้สางเรียงเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็จุดเชื้อเพลิงตรงนี้ถ้าใส่น้ำมันก็ได้ไม่ใส่ก็ได้อันนี้เดี๋ยวค่อยใส่น้ำมันทีหลังนะครับเดี๋ยวพี่จ่าจะ warm จากการเผา ด้วยไม้ไปก่อนนะครับ แล้วนะ ค่อยๆสุมฉีกบางๆก็ได้ครับมันจะดูดเข้าไปเอง เราจะจุดแบบนี้เลยนะครับ มันจะมีเทคนิคอยู่นะครับทำห้องเชื้อเพลิงแบบนี้ <laughs> ไม่ทำมันมั่วๆนะครับพี่จ่าลองผิดลองถูกลองของดีแบบนี้มาแล้วนะครับก็ยังไม่ work ต้องใช้อีกแบบหนึ่ง ให้มันดูดเข้าไปเองนะครับไฟจะดูดดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอา ท่อที่เหลืออยู่นี่มาวาง เพื่อเพิ่มแรงดูดนะครับ4 นิ้ว นี่ที่ทำ ท่อตัวต่อไปนะครับตัวหนาเลยนะ เพิ่มแรงดูดให้เขา ใครไม่มีก็ใช้สังกะสีก็ได้นะครับจะดูดไปอย่างนี้เลยนะครับจะดูดเข้าไปอย่างนี้เลย ไม้เราทิ้งไว้เฉยๆนะครับ เดี๋ยวเขาจะวิ่งลงไปเองเขาจะกลิ้งลงไปเองนะครับ หลังจากที่จุดไฟแล้วนะครับนี่ อันนี้ บังอยู่นะครับบังอยู่ เดี๋ยวเขาจะดูดลงไปเอง ให้กันเลย ว่าลองบนไปก่อนนะครับ จุดแบบ เผาถ่านแบบไม่ได้หุ้มเซรามิกไฟเบอร์เดี๋ยวพี่น้องจะได้เห็นกันนะครับว่ามันสุกหรือไม่สุกนะครับอาจจะสุกบ้างแต่ว่าเพราะมันสุกเพราะไม้แห้งนะครับแต่สุกไม่ทั่วนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้หุ้มความร้อนมันสูญเสีย อาจจะสุกแต่อาจจะใช้เวลานานมากนะครับ ตอนนี้ไฟย้อนเดี๋ยวนะ น่าจะอากาศตันนะครับเดี๋ยวตันทั้งบนทั้งล่าง จะมีวิธีปิดสักครู่นะครับ จะมีวิธีนะครับ ปิดล่าง ปิดล่างหรือไม่ปิดบนเดี๋ยวนะตอนนี้ไฟยังลุกไม่ดีพอนะครับ มันยังไม่ดูด อาจจะอั้น เดี๋ยวขออนุญาตแยกครับว่ามีเชื้อเพลิงเก่าหรือเปล่า เชื้อเพลิงเก่าคาข้างในไหม สักครู่นะครับ มันเปียก ทางลม ไม่ แต่ผมไม่รู้ผมเขี่ยไอ้สว่างออกจากข้างในหรือเปล่า เดี๋ยวมันก็ไปเดี๋ยวมันก็ไป พอไฟลุกมันไปเองอัตโนมัติ นะเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวจะล่อ รอสักครู่นะครับโอเคครับมันต้อง มีตัวบังอากาศด้านในมันพาตัวกันดูดนะครับต้องมีตัวนำพอดูดทีเดียวปุ๊บมันจะไปทีเดียวเลยนะครับยาวเลยแล้วก็เอาไม้ทิ้งไว้นี้อีกนานกว่าจะได้มาใส่นะครับอีกนาน เดี๋ยวเอาแบบเวอร์ชันฟืนก่อนไปก่อนแล้วกันเนาะ นี่ครับ เป็นแบบจรวดนะครับจรวดขึ้นนี่ เดี๋ยวพอไฟมัน มีความร้อนสูงเดี๋ยวก็จะหายไปเองนะครับควัน โอเค ติดตั้งระบบน้ำมันสำรองแล้วนะครับน้ำมันเราจะให้ เติมน้ำมันเข้าไปนะครับ พอแล้วกันนิดนึงเราต้องตะแคงเทถึงอย่างนั้น ใส่น้อยเดียวนะครับ ทีนี้พอไฟเริ่มร้อนเราจะเริ่มเปิดน้ำมัน ให้เข้าไหลค่อยๆไหลลงมาบริเวณนี้ หยดลงมานิดนึงนะครับไม่ต้องเยอะ น้อยเดียว โอ้โหดูดีเลย จาน
ดูดแบบว่า
ดูดแบบฟู่เลยอะ นู่นไฟแดงเข้าข้างในนะเห็นชัดเจนเลยนะ ก็ใจน้อยๆอ่ะ ค่อยๆมันจะไม่หยดให้เห็นนะฮะแต่ว่ามันจะไหลไปตามพื้นเหล็กนะครับ โอ้พี่ดาต้องเชื่อมตรงนี้ใหม่นะครับเพราะว่าอันนี้เชื่อมแค่เทสระบบเฉยๆนะครับ ไฟสีแดงมันเข้าไปงูข้างในนะฮะ แต่ไม่ไฟแดง แต่มีควันนะครับอ้าวออกซิเจนเข้าไป ย้อนนะครับ ออกซิเจนเดี๋ยวต้องเขี่ยข้างหน้า กำลังเช็คหาระบบหาความเสถียรของมันก่อนนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ น้ำมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆแก๊ส ล้นออกมานะเร็วไป โอ้เหล็กร้อนมากครับ ปิด ออกซิเจน ปิดด้านล่าง โอเคดูดเข้าไปแล้ว แต่เขาชอบปิดด้านล่างนะชอบให้ปิดข้างล่างนะครับถึงจะดูดเข้าไป โอเค เดี๋ยวจะลองสักพัก เริ่มควันเริ่มไม่มีแล้วนะความร้อนเริ่มได้ที่เดี๋ยวพี่จ๋าจะต้องเติมมันลงไปอีกนะครับ นิดนึง เร่งลงไปอีกนะครับ โอ้โหเสียงดูดดีมากครับ เลื้อยเป็นงูเลยครับไฟเลื้อยเป็นงูเลยลงไปข้างล่าง แต่มีควันนะครับ แต่มีควัน เดี๋ยวจะเติมออกซิเจนนิดนึงค่อยๆเปิดมานิดนึงนะครับ แต่มีย้อนนะถ้าเติมออกซิเจนเข้าไปมีย้อน เพราะทางเข้ามันแคบโอเค ประมาณนี้ แต่มีควันนะครับ มีบ้างก็ถือว่ามีแหละ นะมีควันแบบนี้ อันนี้คือ test ให้ดูนะครับ test ให้ดูกัน เพราะน้ำมันเนี่ยควรจะเป็นฝอย นะควรจะเป็นฝอยเล็กๆลักษณะฉีดของลมลมต้อง balance ด้วยนะครับกับไอ้น้ำมันเนี่ยนะครับต้องมีการฉีด ฝอยลักษณะเป็นฝอยแต่ดูดดีถือว่าดูดดีมากครับ ความร้อน ก็เรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆ แต่ต้องถ้าลมแรงๆเหมือนกับ ทำเป็นหัวฉีดเดี๋ยวพี่จ่าจะพัฒนาตัวใหม่นะครับเดี๋ยวรอติดตามตัวใหม่ที่พี่จ่าจะทำระบบน้ำมันเนี่ยนะครับออกมาให้สมบูรณ์แบบให้คู่กับพัดลมนะครับ ยังไงต้องมีพัดลมครับแต่นี่คือเตาตัวนี้ไม่ง้อพัดลมนะฮะเตาตัวนี้ แต่ควันขโมงเลย น้ำมันต้องหยดค่อยๆค่อยๆ ถามว่าร้อนดีไหมร้อนดีมากครับ ใช้ได้เลย แต่ก็แลกมาด้วยควันนะครับใคร เคสนี้ถือว่าเผาในทุ่งนาที่แบบไม่ซีเรียสเรื่องควันนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีน้ำมันใช้ฟืนอย่างเดียวก็ถือว่าไม่มีควันเลยนะครับสงบดีเงียบ มีแต่ไฟลุกแต่ตอนนี้อาจจะมีถ้าเกิดมีพัดลมด้วยเนี่ยก็ไม่แน่อาจจะไม่มีควันก็ได้นะครับอันนี้พี่จ่าให้เผาให้ดูกันนะครับเผาให้ดูกันและแบบไม่ได้หุ้มเซรามิกไฟเบอร์ด้วยนะครับ น้ำมันก็ใช้แบบนี้ให้ไหลลงไปตาม พื้นเหล็กแผ่นเหล็กนะครับฟืนก็แทบไม่ต้องเติมเลยนะครับนานๆเติมที ไม่ได้เติมบ่อยครับ พอเขาเสร็จเขาไหม้เสร็จเขาจะไหลลงไปเองอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเติมออกซิเจนไปเรื่อยๆเติมไปอีก เติมอีกนิดนึงก็ย้อนมีย้อนนะครับมีย้อน โทษนะครับโทษนะครับ เขาต้องการประมาณนี้ ก็ดูดีอยู่ เดี๋ยวคอยดูไปเรื่อยๆนะครับ ควันก็เริ่มน้อยลงหลังจากที่พี่จ่าเบาน้ำมันลงมาครับหลีน้ำมันลง เดี๋ยวสักพักหนึ่งพี่จ่าจะลองดูระบบแบบ ฟืนหมดนะครับเราจะลองใช้น้ำมันล้วนๆเลย ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแต่บังเอิญไม่ได้ทำตัวดักน้ำมันไหลกลับไว้นะครับ ใส่ไปแค่นี้ก่อนนะครับไม่ได้ใส่เยอะ เดี๋ยวค่อยมาว่าอีกทีนึงนะครับ ก็เผาไปเรื่อยนะครับตอนนี้ใช้น้ำมันไปด้วยนะครับน้ำมันก็ลงมา ประมาณนี้นะครับก็ดูดไปเรื่อยนะครับ ข้อดีของการทำแบบนี้ก็คือฟืนเราไม่ต้องมานั่งแหย่นั่ง ใส่นะครับเดี๋ยวเขาจะไหลของเขาไปเองอัตโนมัติ มีไม้มะม่วงไว้สดด้วยเห็นไหม น้ำติ๋งเลยนะครับเห็นไหม ทิ้งเอาไว้นะครับ ให้เขาไหม้บนปลายไฟแล้วก็ ปลายฟืนเขาไหลลงไปเองนะครับ น้ำมันไปนิดนึง มีควันนะฮะถือว่ามีควันนะครับ มีควันเห็นไหมควันน้ำมันนะครับ เพราะงั้นต้องจัด balance ลมลมต้องแรงด้วย อันนี้ยอมรับว่ามีควันนะครับ อันนี้คือใส่น้ำมัน ตอนที่ใส่ฟืนเนี่ยไม่มีควันเลยนะครับ กลางคืนเนี่ยไม่เป็นไร
โอ้ได้กินเหมือนเนาะ
ครับหลังจากที่เราข้ามวันอีกวันหนึ่งนะครับ นี่คือเหตุผลที่พี่จะต้องให้หุ้มเซรามิกไฟเบอร์นะครับ นี่คือเผาแบบไม่หุ้มให้ดูกันเลย เผาอยู่หลายชั่วโมงเลยนะครับ หมดน้ำมันไปเยอะมาก แก๊สก็ไม่มาเห็นไหมฮะ นี่คือเหตุผล ทุกเตา เตาใดไร้เซรามิกเตานั้นย่อมไม่มีความสุขนะครับ เห็นไหม ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ใครที่เผาถ่านนะครับทำไมพี่จ่าถึงต้องให้ ใช้เซรามิกไฟเบอร์ในการหุ้มนี่แหละ นะครับ โอเคนะครับ ใครทำเตาอยู่ก็ไปหาเซรามิกมาหุ้มซะ แบบนั้นนะครับ แบบนี้อย่าไปเผานะครับ มันไม่ใช่แบบเผาตรง ถ้าเผาตรงเลยก็ได้อยู่นะครับ แต่ว่าไม้ก็ต้องแห้งพอสมควรนะครับ ไม่งั้นจะเสียเวลานานแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเวอร์ชั่นที่พี่จ๋าหุ้มเซรามิกแล้วนะครับ จะเป็นยังไงบ้าง โอเคนะครับ